สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากพบกับนิรันดร์คนพันเอ็กครับวันนี้ เผอิญนั่งอ่านหนังสือพระก็คือเนี่ยคือ อ่านงานหลักก็คือว่าตอนกลางวันนี้ก็หาข้อมูลค้นดูว่ามีอะไรน่าสนใจใช่ไหมครับแล้วก็นั่งส่องพระเทียบไปเทียบมาก็มาเจอหนังสือเก่าเมื่อปี 2541 ฉบับนี้เป็นหนังสือดัชนีเดือน มิถุนายน 2541 นะครับมีเรื่องของหลวงพ่อแช่มอินทโชโตนะครับหลายๆท่านก็ยังไม่รู้จักว่าหลวงพ่อแช่มอินทโชโตเนี่ยท่านเป็นใครไหมครับวันนี้ เราก็จะมาขยายกันว่าความเป็นมาของหลวงพ่อแช่ม คือ อะไรหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องก็คือเรื่องราวที่เรากำลังจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ หลวงพ่อแช่มเป็นชาวตำบลตาก้องจังหวัดนครปฐมท่านเกิดปีอะไรวันอะไรนั้นยากที่จะมีการสืบรู้ได้ ผู้เขียนในสมัยนั้นก็เป็นเด็กตัวกระเปียกยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรแต่ก็สามารถจะจดจำสภาพความเป็นอยู่ของชาวชนบทแบบไทยๆในยุคสมัยนั้นได้ดี เพราะเป็นคนบ้านป่านาคอน เมื่อเปรียบเทียบกับสภาพของป่าดงพงไพรในอดีตจนกับวันนี้มันช่างห่างไกลกันลิบลับ หลวงพ่อแช่มท่านเกิดมาท่ามกลางชีวิตที่อยู่ระหว่างทุ่งนาและป่าเขียวกลิ่นโคลนสาบควายติดตัวท่านมาตั้งแต่เกิดชีวิตในวัยเด็กของท่านต้องตากตำลำบากตัวดำเป็นเหนียงตัวซึ่งมันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่พ้นนะสำหรับคนในยุคสมัยนั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เป็นญาติพี่น้องของผู้เขียนได้เคยเล่าให้ฟังว่า คนที่โด่งดัง จนเป็นที่รู้จักกันทั่วในสมัยก่อนนู้นก็คือพระสงฆ์นั่นแหละ พ่อของวัดทั้งหลาย ท่านมีของดี อยู่ยงคงกระพันเมตตา เสน่ห์มหานิยมนะลูกศิษย์ลูกหาก็มีมากมายเป็นที่หนึ่ง อีกกระนั้นแล้วถ้าเป็นคนธรรมดาจริงๆก็ต้องเป็นคนที่ จัดว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม คนคนนั้นจึงจะได้รับการยกย่องสรรเสริญ สำหรับตำบลตาก้องที่เอ่ยถึงวันนี้นั้น จะมีใครที่โด่งดังและชื่อเสียงกระฉ่อนเท่าหลวงพ่อแช่มท่านนั้นเป็นไม่มี เพราะท่านเป็นพระที่โด่งดังมาก โด่งดังไปถึงวังหลวงทีเดียวเชียวแหละ การเข้าเมืองหลวงบ่อยๆเลยกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ พระจะต้องมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ดังที่ได้เรียนไว้แล้วหลวงพ่อแช่มท่านมีชะตาชีวิตที่ยากลำบากตั้งแต่เด็ก จวบจนโตเป็นหนุ่มชีวิตก็ยังทุลักทุเลพอสมควร เพราะว่าเป็นชาวไร่ชาวนา มีข้าวดิบๆก็กินกันตายมันก็เป็นเรื่องดีแถมบางคาก็ยังต้องนอนกลางดินดีกว่าไม่มีที่นอนเลย ความอบอุ่นในชีวิตของหลวงพ่อแช่มนั้น ดูออกว่าจะหายากทีเดียวเชียว เพราะเป็นเด็กที่เกิดมาอาภัพ ขาดความอบอุ่นทางจิตใจพ่อแม่ไม่มีเวลาที่จะมาเอาอกเอาใจลูกคนใดคนหนึ่ง พ่อแม่ของหลวงพ่อแช่มจะต้องออกไปอยู่กลางไร่กลางนา ลูกเต้าทั้งหมดก็เช่นกันทำให้ ไม่มีใครมาคอยดูแล เป็นห่วงเป็นใยชีวิตของหลวงพ่อแช่มสมัยเมื่อเป็นหนุ่มนั้นก็ไม่ได้สวยงามมีผู้คนเล่ากันว่า หลวงพ่อแช่มสมัยเป็นฆราวาสหนุ่มแตกพานนั้นเขาถือคติโบราณอยู่ว่าคนหนุ่มต้องไม่ตายรังควรออกจากบ้านเพื่อไปหาประสบการณ์ชีวิต พอแตกพานนายแช่ม ก็ได้หายหน้าออกไปจากบ้านไม่มีใครรู้ข่าวข่าวเลย ไม่เคยส่งข่าวข่าวมาถึงที่บ้านเรียกว่าไปตายเอาดาบหน้า ไอ้ทิศเอ้ยคนโบราณสมัยหลวงพ่อแช่มเนี่ยลุงจะเล่าให้ฟัง เขามีคติอยู่มากมายเช่น ถ้าจะมีเมียก็ต้องให้บวชเสียก่อนถ้าจะมีเมียก็ต้องเป็นผู้หญิงต่างถิ่น ถ้าจะมีดีก็ต้องไม่อย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเหล้ายานาลีนักเลงหัวไม้และการพนัน แต่หลวงพ่อแช่มท่านไม่ได้ยึดเอาแนวปฏิบัติอย่างนั้น มารู้เข้าจริงๆ ก็ตอนที่ท่านไปอยู่กับพวกขอทาน ท่านท่องเที่ยวเล่ร่อนไปทั่วพเนจรไปหลายแห่ง ไอ้ทิศคงจะเคยเห็นมาแล้ว เอาแค่พ.ศ. 2500 นี่ก็แล้วกัน แถวบ้านเราแถวตากล้องวัดตากล้องนั้น เวลาหน้าน้ำของทุกๆปี เราจะมองเห็นเรือพายเล็กๆ มีคนนั่งพายมาคนเดียวบ้าง สองคนบ้าง สามคนบ้าง แต่เขาก็จะมาขับกล่อมร้องเพลง ที่มีจวักจะโคนไพเราะ มีความหมายในทางธรรม ขายพระโพธิสัตว์มาโปรด บุคคลผู้ตกทุกข์ได้ยาก เสริมสร้างบุญบารมี เสียงที่ร่ำร้องนั้นสามารถยังความศรัทธาแก่ผู้ได้ยินได้ฟัง นั่นแหละ เขาเรียกว่าขอทาน หรือวณิพก เพราะเขามีความสามารถมีพรสวรรค์ก็ว่าได้ เมื่อเขาพากันมาจอดเทียบเรือที่บันไดท่าน้ำ เขาก็จะบรรเลงเพลงด้วยลักษณะปากร้อง มือตีกลอง เท้าทั้งสองตีฉิ่ง เอานิ้วเท้าแต่ละข้างมัดฉิ่งแล้วตี ไอ้ทิศก็คงเคยเห็นแล้วว่าพวกเขามาจากสุพรรณบุรีนู่น อยุธยาปทุมธานีนู่น หรือไม่ก็มาจากชัยนาทบ้าง นั่นแหละเป็นประเพณีที่ปีหนึ่งๆเขาจะต้องเดินทางมาครั้งหนึ่ง สิ่งที่ได้ไปก็จะเป็นข้าวสาร ผักหรือผลไม้ เกลือ กะปิน้ำปลาบ้าง เอาทั้งนั้นเป็นเงินก็เอา รู้ไหมว่าเขามาขอทานทำไม ก็เพราะว่าการกระทำเช่นนี้ เขาจะลดตัวเองให้ต่ำและมีเจตนาเพื่อผู้ถูกขอจะได้สละสิ่งของต่างๆของตน บำเพ็ญบุญกุศล เพื่อพระโพธิสัตว์บรรลุธรรมในชาติใดชาติหนึ่ง คือให้เรารู้จักทำทานนั่นเอง หลวงพ่อแช่มท่านอาศัยอยู่กับพวกขอทานคือพวกวณิพก ท่านก็ต้องพายเรือขอเหมือนกัน ขอเที่ยวออกขอไปตามสถานที่ต่างๆ ทำให้ชีวิตที่ได้พบเจอสิ่งภายนอก เจริญหูเจริญใจเพลิดเพลินไปยิ่งนัก ตามประสาของชายหนุ่มวัยแตกพาน จวบจนกระทั่งอายุได้ 20 ปี หลวงพ่อแช่มจึงได้ลาคณะขอทานออกมาเพื่อบวชเรียน คนโบราณนั้นเขาจะมีสัจจะ รักสัจจะมากกว่าชีวิตเสียอีก เมื่อหนุ่มหลวงพ่อแช่มกล่าวลาคณะคนขอทาน ก็ได้รับการแบ่งปันทรัพย์สินเงินทองเป็นจำนวนหลายช่าง เพื่อจะนำมาเป็นทุนรอนในการบวชเรียน อันหนึ่ง การที่หลวงพ่อแช่มสมัยยังไม่ได้บวชนั้น ท่านได้มีโอกาสเดินทางไปขอทานตามที่ต่างๆ ชนบทต่างๆ และได้ไปเห็นสภาพบ้านเมืองที่แตกต่าง ท่านก็ถือเอาความจริงนั้นกลับมาพัฒนาหมู่บ้านร้านตลาดตำบลตะก้องในการต่อมา อีกอย่างหนึ่ง การขอทานเป็นเหตุให้หนุ่มแช่มหูตาสว่างในทางธรรมมากขึ้น กล่าวคือการได้พบผู้คนทั้งหลาย ซึ่งบางคาก็มีความสุข บางทีก็มีความทุกข์ สิ่งที่สำคัญกว่าการออกขอทานนั้น นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้หลวงพ่อแช่มท่านได้เห็นเทวทูตมาเตือนใจให้อยากบวช จึงได้ลาคณะขอทานกลับบ้าน ตลอดเวลา 4-5 ปีที่ได้หายหน้าหายตาออกไปจากพ่อแม่และญาติพี่น้อง ก็พาคิดว่าหลวงพ่อแช่มท่านตายไปจากพวกแล้ว แต่จู่ๆวันหนึ่งก็กลับมาที่บ้าน เปลี่ยนไปทั้งรูปร่างหน้าตาทำให้ญาติพ่อแม่พี่น้องพากันตกใจ แล้วก็ดีใจจนน้ำตาไหล หนุ่มแช่ม ชาวบ้านตำบลตะก้องจังหวัดนครปฐมได้ตั้งใจแน่วแน่ที่จะอุทิศตนไว้ในพระพุทธศาสนา แต่ก่อนที่ท่านจะบวชเรียนเป็นผู้ทรงอภิญญาสมาธิธรรมนั้น ท่านได้ขอศึกษาเนื้อตัวของสตรีเพศ ที่เป็นที่พวกผู้ชายทั้งหลายลุ่มหลงกันมากนัก กล่าวคือท่านได้ขอจับหน้าอกน้องสาวของท่านเอง มีเรื่องเล่ากันว่า เวลานั้นน้องสาวคนเล็กของท่านมีอายุได้ 17-18 ปี ไม่ทราบว่าท่านคิดอย่างไร ท่านจึงพูดกับน้องสาวตรงๆว่า ขอจับหน้าอกดูสักหน่อยสิ น้องสาวยังไม่ได้พูดอะไรเลย ท่านก็คว้าหมับเข้าให้ จนทำให้น้องสาวร้องเอ็ดตะโลลั่นบ้าน พอจับแล้วท่านก็หัวเราะและพูดว่า หน้าอกของเจ้าก็เหมือนกับน่องของข้า เจ้าไม่เชื่อ เจ้าก็ลองจับดูสิ แข็งเหมือนกันไม่มีผิด นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้น้องสาวโกรธไม่ลง เพราะผู้ที่เป็นพี่ชายเอาหน้าอกไปเปรียบเทียบกับน่อง พอหายสงสัยได้สติแล้วดังนี้ ก็ทำให้เกิดธรรมะ มีปัญญารู้ความจริงว่าเนื้อหนังมังสาของคนเหล่านั้น เมื่อตายไป มันก็เน่าเหม็น เนื้อเราก็เหม็นเหมือนกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหนุ่มแช่มจึงได้โกนผม นุ่งขาวห่มขาว ให้บิดามารดานำไปบวชที่วัดตะก้อง เปลี่ยนเพศเป็นพระภิกษุสงฆ์ครองผ้ากาสาวพัส ทรงศีลธรรมจรรยาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้ หลวงพ่อแช่มท่านได้อุปสมบทณวัดตะก้อง ตำบลตะก้อง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โดยมีหลวงพ่อทาหรือพระครูอุตรการบดีแห่งวัดพเนียงแตกเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งหลวงพ่อทาองค์นี้ได้บวชบุคคลธรรมดาสามัญให้เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่วิเศษเป็นที่พึ่งพิงของบรรดาประชาชน ให้ได้รับความร่มเย็นในกาลต่อมา ท่านก็คือหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนี่เอง หลวงพ่อแช่มสมัยบวชใหม่ๆ ท่านได้ติดตามพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อทามาจำพรรษาอยู่ณวัดพเนียงแตก หลวงพ่อแช่มได้ปฏิบัติตนสมกับเป็นพระผู้น้อย คอยอยู่รับใช้ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงการทำหน้าที่ของตนเช่นกิจของสงฆ์ ท่องสวดมนต์ต่างๆ จากนั้นหลวงพ่อแช่มท่านก็ได้ไปกวาดลานวัด ระเบียงวัด สวดมนต์ฟังธรรม หลวงพ่อแช่มท่านพยายามศึกษาหลักธรรมอันเป็นพุทธวจนะ อ่านพระไตรปิฎกจบ แล้วก็มาพิจารณาจนมีความแตกฉาน รู้แจ้งเห็นจริง นอกจากการปริยัติธรรมนี้แล้ว ท่านยังมีความสนใจในเรื่องของประพฤติปฏิบัติอีกด้วย เพราะท่านได้มองเห็นถึงปฏิปทาของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้น วิชาต่างๆที่หลวงพ่อทาถ่ายทอดให้นั้น นับว่าเลิศกว่าใครๆทั้งหมดในจำนวนลูกศิษย์ทั้งหลาย หลวงพ่อแช่มเอง ท่านก็เป็นพระผู้มุ่งหวังการปฏิบัติเป็นหลักอยู่แล้ว ด้วยเหตุดังกล่าว ท่าน จึงได้ทวนพิจารณาหลักธรรมที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างลึกซึ้ง ทางด้านจิตใจและปัญญาญาณ เป็นความจริงที่ว่า พระผู้ทรงอภิญญาสมัยก่อนนับตั้งแต่หลวงพ่อทาหลวงพ่อปานหลวงพ่อจง ที่ได้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จริงนั้นต้องอาศัยการอบรมจิต ให้ เข้มแข็งเสียก่อนคือจิตที่สงบเป็นสมาธิ จะทำให้คาถาอาคมหรือเวทมนต์สากลวิชา ที่ท่องสวดคล่อง
สามารถแสดงออกถึงพลังพุทธานุภาพอย่างแท้จริง
ปากที่ว่าท่องบนสวดมนต์อย่างพวกนกแก้วนกขุนทองก็ไร้ประโยชน์ หมดความหมายด้วยเหตุที่พระภิกษุสงฆ์ องค์สามเณรสมัยโบราณ ท่านจึงต้องฝึกฝนจิตใจด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง หลวงพ่อแช่มสมัยเป็นพระหนุ่มท่านก็ไม่ได้ย่อท้อต่อการปฏิบัติเลยเพราะท่านเข้าใจดีถึงผลธรรมนั้น จะต้องอาศัยหลักปฏิบัติคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนี่แหละ จึงจะเข้าใจหลักธรรมได้อย่างแจ่มแจ้งแท้จริง พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงสรรเสริญ พุทธคุณไว้ดังที่ว่าปฏิบัติดีประพฤติตรงประพฤติชอบนั้นผู้ที่จะเข้าใจจริงๆในคำคำเหล่านี้ จะต้องผ่านการปฏิบัติทางจิตนั้นแหละจึงจะเข้าใจหลักธรรมได้อย่างทะลุปุโปง ทำไมหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องจังหวัดนครปฐมนี้จึงมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในอดีตก็เพราะว่าท่านเป็นพระปฏิบัติธรรมจนเห็นสภาพความเป็นจริงในชีวิตของมนุษย์และสัตว์ที่เกิดแก่เจ็บตาย การพิจารณาอย่างนี้เมื่อเกิดความชำนาญแล้วก็จะรู้เข้าใจในหลักปฏิบัตินั้นๆเป็นการสร้างกำลังจิตกำลังใจให้เกิดดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมอันเกิดจากการปฏิบัติกรรมฐานนั่นเองหลวงพ่อแช่มท่านเรียกว่าธรรมจักษุ ธรรมนี้ท่านก็มักจะพูดอยู่เสมอว่า ตาบอดแล้วอย่าสอดตาเห็น ท่านหมายถึงว่า คนที่ตาบอดใน ที่ไม่ใช่ตาเนื้อที่มองเห็นสิ่งภายนอก แต่เป็นดวงตาที่สามารถมองเห็นด้วยปัญญาดังที่โบราณเรียกว่าปัญญาตายานนั่นก็คือธรรมจักษุนั่นโดยแท้ จบ กันนี่แหละนี่เรารู้แล้วใช่ไหมว่าตอนเนี้ยหลวงพ่อแช่มเนี่ยท่านไม่ธรรมดาท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเลยอ่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้ นะครับโอเคสำหรับค่ำคืนนี้ยามเย็นวันนี้ก็ ขอ อธิษฐานจิตตั้งจิตระลึกถึง คุณงามความดีเมตตาขอเมตตาขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปในไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอให้ได้กุศลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้ด้วยกันกับฉันเถิดสาธุ ตั้งจิตอุทิศผลแล้วนะแล้วก็ขอให้รับศีลรับพร อภิวาทนาศีลลิสนิจจังพุทธาปจายโนจัตตาโรวทันติอายุวันโน สุขัง พลัง สาธุนะไม่เจ็บไม่จนนะครับเฮงเฮงรวยรวยแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ